สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับวันนี้ครับโครงการพาเพื่อนกลับบ้านทางสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนครับวันนี้เนี่ยเรานำปฏิทินปีใหม่
ค่ะ
พร้อมด้วยโดนัท
โดนัทแห่งความรักนะคะ
นะครับมามอบให้กับพี่น้องนักโทษทางการเมืองพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับเป็นนักโทษทางการเมือง
ค่ะ
อยู่ที่เรือนจำกลางหลักสี่นะครับวันนี้เราก็จะเอาปฏิทินนะครับนายกยิ่งลักษณ์นายกที่สวยที่สุดในโลกครับมามอบให้กับพี่น้องเป็นกำลังใจให้
ค่ะ อย่างน้อยนะคะสิ่งที่เราทำก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเราที่ยังอยู่ในเรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะคะ
ครับ
ยี่สิบสาม คนนะคะ
นะครับพร้อมกับโดนัทแห่งความรักที่เราไปซื้อมานะครับทางสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนก็เป็นห่วงนะครับพี่น้องนักโทษทางการเมืองนะครับแล้วเราก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันอยู่เป็นประจำและในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีบรรยากาศต่างๆที่วันนี้มีพิธีกรรับเชิญพิเศษนะคือคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือพี่สุชาตินาคบางไทรค่ะ
ครับก็มาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพี่สุชาติเนี่ยจะเป็นพิธีกรพิเศษรับเชิญในครั้งนี้ในการที่จะไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ พบปะพี่น้องประชาชนที่มา
ครับ
ร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพี่น้องเราที่ยังอยู่ในเรือนจำนะคะ
ครับเราไปดูบรรยากาศต่างๆนั้นนะครับว่าพี่สุชาตินาคบางไทรนะครับที่มาสัมภาษณ์ประชาชนนะครับในการที่มาเยี่ยมพี่น้องนักโทษทางการเมืองเป็นยังไงกันบ้าง
ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
เชิญครับ
เสริมความคิดสิ่งดีๆ จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ ปรับปรุงหัวใจให้ยิ่งใหญ่สุดสวง จะมีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวง แม้
สวัสดีครับวันนี้ วันพุธที่ สิบเก้า
เว้ยเอาด้วยเว้ย
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผมสุชาตินาคบางไทรนะครับ มายืนอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่ เนื่องจากว่ามีพ่อแม่พี่น้องพวกเราจากทั้งสมุทรปราการนะครับบางท่านมาจากอเมริกาบางท่านมาจากอังกฤษบางนามาจากหลายๆที่นะครับมาเลี้ยงอาหารให้กับนักโทษของเราที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่วันนี้เดี๋ยวก็จะลองทักทายกันนะครับว่ามีใครมาจากไหนบ้างสวัสดีครับไม่ทราบว่ามาจากไหนครับ
สมุทรปราการจ้ะ
สถานีวิทยุอะไรครับที่เห็นบอก
แปดสิบแปดจุดสองห้าจ้ะ
อ๋อ แปดสิบแปดจุดสองห้า นะครับนี่จากสถานีวิทยุ
จ้ะ
แปดสิบแปดจุดสองห้า สมุทรปราการ
ค่ะ
คนสมุทรปราการนี่รู้เรื่องราวนักโทษของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
อืมก็รู้ค่ะ
รู้นะฮะ
จ้ะพวกหนูจะมาเยี่ยมทุกวันพุธนะคะพี่
ออกมาเยี่ยมอยู่แล้วบังเอิญผมเพิ่งมาครั้งแรกพี่เขามาทุกวันพุธนะฮะก็หน้าแตกนิดหน่อย
ค่ะ ไม่แต่ง
ก็โอเคของพี่นะครับ
ผมสองสิงห์ครับหม่อมสองสิงห์
จากที่ไหนครับ
ซึ่ง จากบางพลีสมุทรปราการนะครับ
บางพลีสมุทรปราการครับ
ก็มาจัดกิจกรรมนี่บ่อย
มาเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็มาช่วยส่วนใหญ่เราจะเยียวยาเน้นทางด้านเยียวยาแต่นั่นเองครับ
ครับครับวันนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่
ก็ผมกะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็จะจัดแบบเนี้ย
จัดอีกทีนะ
อ่าไปสองสิงห์วันพุธหน้าเราจะมาจัด
ครับก็ขอบคุณมากพี่น้องที่รับฟังรับชมเอเชียอัปเดตอยู่ขณะนี้นะครับถ้าท่านยังไม่ได้มานะครับเรือนจำชั่วคราวหลักสี่มาเยี่ยมนักโทษการเมืองของเราแล้วท่านจะไม่มีความสุขแน่นอนครับเพราะว่า นี่คือพ่อแม่พี่น้องเรากำลังเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ในคุกอย่างน้อยได้เห็นหน้ากันนะครับสักครั้งหนึ่งก็ยังดี
จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ จะคิดและทำวันใหม่ ให้ดีกว่าเดิมจะอยู่จะทน ซ่อมแซมเพิ่มเติมปรับปรุงสร้างเสริมความคิดสิ่งดีๆ จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ ปรับปรุงหัวใจให้ยิ่งใหญ่สุดสวงจะมีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวง แม้เวลาเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเอเชียอัปเดตพบประชาชนในโครงการพาเพื่อนกลับบ้านเราก็ได้มีโอกาสมาที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะคะเพื่อที่จะมามอบปฏิทินท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็โดนัทแห่งความรักค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับพี่น้องนักโทษทางการเมืองนะครับแค่มีความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองวันนี้เขาเหล่านั้นเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ในช่วงปีใหม่นี้ทางสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนครับเราอยากจะส่งมอบกำลังใจให้นะครับโดยการนะครับทางเอเชียอัปเดตก็นำปฏิทินนะครับนายกรัฐมนตรีที่สวยที่สุดในโลกครับมามอบให้สำหรับพี่น้องนักโทษทางการเมือง ยี่สิบสาม ท่านที่อยู่ในเรือนจำกลางหลักสี่นะครับพร้อมด้วยโดนัทนะครับแห่งความรักครับท่านผู้ชมครับนำมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เขาเหล่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เนี่ยยังมีเพื่อนของเรายังมีพี่น้องของเรานะครับยังอยู่ในเรือนจำกลางหลักสี่นะครับซึ่งเป็นนักโทษทางการเมืองถ้าท่านมีโอกาสนะครับมาให้กำลังใจเขาเหล่านั้นวันนี้ครับเขารอคอยความยุติธรรมที่จะมีมาแต่ในช่วงที่เขารอคอยครับท่านผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าท่านมีโอกาสมีเวลาแวะมาเยี่ยมเยียนพวกเขาเหล่านั้นนะครับเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนจะขอเป็นสื่อกลางครับที่จะเป็นตัวเชื่อมต่อสายสัมพันธ์สายใยแห่งความรักระหว่างพี่น้องเพื่อนพ้องที่ร่วมต่อสู้กันมาเพื่อประชาธิปไตยครับ
ค่ะ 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 เรารักนายกยิ่งลักษณ์เรารักนายกยิ่งลักษณ์เรารักนายกยิ่งลักษณ์
จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ จะคิดและทำวันใหม่ ให้ดีกว่าเดิมจะอยู่จะทนซ่อมแซมเพิ่มเติมปรับปรุงสร้างเสริมความคิดสิ่งดีๆ จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ ปรับปรุงหัวใจให้ยิ่งใหญ่สุดสวงจะมีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวง แม้เวลาเลยล่วงจะไม่ท้อเลย